ก็สวัสดีครับก็อยู่กับช่องช.เก็ฟ'ฟ รถเกี่ยวซิ่งนะครับ ก็นี้ครับตะลุยบนเขาอีกแล้วนะครับทุกท่าน ก็เนี่ยนะครับ ตะลุยบนเขาครับ ดูครับนี่ข้างล่างนะครับอันนู้นข้างบนนะครับ ก็ขึ้นเขาลงเขานะครับ เจ้านี้ครับ ไม่รู้ว่ากี่ไร่นะครับแต่ที่รู้ว่า น่าจะประมาณ10 กว่าครับไม่น่าถึง20 ไร่นะครับ แล้วก็เป็นเนินเขาด้วยครับอันนี้ผมอยู่ข้างล่างครับ รถอยู่ข้างบนเขานะครับ กำลังดิ่งลงมาครับ ก็ฝากทุกคน กดติดตามด้วยครับฝากกดไลค์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นี่ก็ไม่แก่แล้วก็ปี54นะครับ ก็ฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจนะครับฟ้าครึ้มครับก็มีฝนลงเม็ดมานะครับ ก็นี่คือเครื่อง JO8T นะครับ ปั๊มอีตัน22ครับมอเตอร์อีตัน22ครับ ก็รถ10 ปีครับบิ้วใหม่ครับ ก็บอกไว้ครับเผื่อ คนที่เข้ามาดูเขาไม่รู้นะครับ ก็ไปเกี่ยวตรงไหนเขาก็ถามว่ารถใหม่ใช่ไหมเพิ่งออกมาใช่ไหมครับก็ไม่ใช่นะครับ ก็บอกเขาไว้ว่าเป็นรถบิ้วใหม่นะครับ รถ10 ปีครับ บอกไปก็ยังมีใครไม่เชื่อเลยนะครับ แทบไม่มีคนเชื่อครับ เจ้าของไร่เขาถามนะครับ ทำไมรถใหม่จังนะครับ ครับขึ้นเขาแล้วครับ ก็เมื่อ2 วันที่แล้วครับไปเกี่ยว แถวทาง ข้ามพม่านะครับก็เขาอะไรเขาถามครับว่าคันนี้เพิ่งออกมาใช่ไหมนะครับ ก็บอกไปว่าไม่ใช่ครับรถ10 ปีครับทำใหม่ เขาก็จะบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเพราะว่ามันใหม่ครับ ก็ รื้อใหม่นะครับทั้งคันนะครับก็เหลือแค่โครงตู้ครับ เพราะว่าคันนี้ช่วงล่างก็ทำใหม่ครับ ยกใหม่ครับช่วงล่าง ก็เหมือนรถใหม่นะครับ ทำสีทำอะไรใหม่นะครับ ออปชั่นใหม่ครับ ไปนู่นครับบนเขาหายแล้วนะครับ ขึ้นไปก็ลงเขาอีกทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยนะครับ เพราะว่าขึ้นไปแล้วก็ไปลงล่างอีกนะครับ ดูครับขึ้นครับ หาคนเดินนะครับยังเหนื่อยนะครับแล้วรถครับมันจะไม่เหนื่อยนะมันจะไม่หนักนะครับ คิดดูครับ แค่เราเดินขึ้นเนี่ยยังเหนื่อยเลยนะครับ เพราะเดินขึ้นเขานะครับ ขึ้นไปแล้วก็ไปลงล่างอีกนะครับแล้วขึ้นมาใหม่แล้วก็ลงล่างอีก ก็ฝากทุกคนเป็น กำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้เริ่มเหนื่อยแล้วครับเดินขึ้นมา มันสูงนะครับ สูงลาดชันนะครับ แต่ว่าสูงกว่านี้ก็ลุยมาแล้วนะครับ นี่ครับเพิ่งเจอรถเกี่ยวแล้วครับขึ้นมาครับ เฮ้อเหนื่อย ก็นู่นนะครับ ลงเข่าไปนู่นครับตรงปากกล้วยนะครับ เข่าอยู่ล่างครับตรงปากกล้วย แต่ว่าไม่ถึงปากกล้วยครับแค่ พูดให้ดูครับ นะครับข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ขึ้นนู้น ไปลงนู้นนะครับ ให้รถเกี่ยวหายแล้วต้องยืนตรงนี้ครับจะได้เห็น เดินหอบเลยนะครับ โอ้ ข้าวโพด ตันกว่าแล้วครับนุ่น ข้าวโพดดีนะครับข้างบนเนี่ยครับ ไม่เหมือนข้างล่าง ข้างล่างนี่เกี่ยวใช้เวลาประมาณชั่วโมงเกือบได้นะครับ ลงบ่ายสองนะครับลงบ่ายสอง เสร็จประมาณบ่าย 2:40กว่านะครับ40กว่าเกือบ50เลยนะครับที่ผมดูเวลานะ เพราะว่าตอนนี้มัน บ่าย 3:30แล้วนะครับ แล้วมาเกี่ยวก็ยังไม่ถึง20 นาทีนะครับ เต็มอุ้มแล้วนะครับ ข้างบนนี่ถือว่าข้าวโพดดีอยู่ครับ ก็ เขาได้ดีก็เราก็ดีใจนะครับชาวไร่ครับได้ดีก็ดีใจแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับราคาก็ไม่แน่นอนครับ แล้วก็ความชื้นอีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู ข้างบนนะครับ เดี๋ยวให้รถกลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพาดูมุมบนรถเกี่ยวนะครับ ก็พยายามจะถ่ายให้อยู่ ข้างบนและล่างนะครับนู่นครับตกแล้วครับ บนเขานู่นนะครับ ทางนี้ก็ลมพัดมาครับทางนี้ครึ้มครับ นู้นก็ตกทางนู้นนะครับ แถวนี้ฝนฟ้าอากาศดีครับ ก็เดี๋ยววนกลับมารอบนี้จะพาขึ้นไปดูข้างบนรถนะครับ